สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีเมษนะคะอันเนื่องมาจากดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะโคจรวิปริตค่ะเดินถอยหลังจะส่งผลอย่างไรต่อท่านนั้นนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ต่อไปนี้ก็จะมีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะ ส่วนถ้าท่านใดไม่ทราบนะคะว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรก็อย่าลืมค่ะส่งวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดที่แน่นอนมาด้วยนะคะจะผูกดวงวางลัคนาให้กับท่านค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะในปีหกห้านี้นะคะมีดวงดาวหลายๆดวงที่มีความสำคัญกับท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะที่มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีมีดาวพระราหูดวงนี้นะคะซึ่งมาจากภพโชคลาภมาทับที่ลัคนาของท่านและได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะแล้วก็มีดาวมฤตยูค่ะในวันที่เจ็ดกรกฎาคมเขาก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินของท่านเขาออกจากตัวท่านซึ่งดาวดวงนี้ทับท่านมาเป็นเวลาเจ็ดปีท่านมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเลยนะคะเจ็ดปีที่ผ่านมาบางท่านก็สูญเสียคนรักบางท่านก็ต้อง ผิดหวังในเรื่องของความรักบางท่านก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงินการงานและรวมไปถึงนะคะบางท่านก็มีเกณฑ์สูญเสียญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ ในวันที่แปดเมษายนปีหกห้านั้นนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้โคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆแต่อยู่ในเรือนวินาศเมื่อดาวพระพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศและได้ตำแหน่งที่เด่นดีเช่นนี้นะคะท่านผู้ชมก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือท่านอยู่แบบโดยที่เขาไม่ได้เปิดเผยตัวตนของเขานะคะหรือในช่วงระยะเวลานี้บางท่านอาจจะทำงานหรือมีธุรกิจเกี่ยวกับการงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็จะส่งผลดีให้กับท่านเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันนะคะและในตรงจุดนี้ก็หมายถึงว่าท่านประสบความสำเร็จหรือท่านมีความสบายใจหรือมีความสุขใจก็เป็นไปได้ค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะยังออกไปปลีกวิเวกอาจจะเคยอยู่ในเมืองดีๆนะคะอาจอยากจะไปอยู่ในป่าในเขาสัมผัสธรรมชาติก็เป็นไปได้นะคะนี่คือเหตุการณ์ของดวงดาวที่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแต่หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะดาวดวงนี้ก็จะมีเกณฑ์การโคจรถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะไปจนถึงวันที่สามธันวาคมปีหกห้านี้เช่นเดียวกันค่ะตลอดระยะเวลาสี่เดือนกว่าๆนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลท่านไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรืออาจจะเป็นงานอะไรที่ท่านประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะรวมไปถึงความสุขความสมหวังในใจของท่าน ก็จะเกิดความไม่แน่นอน ก็จะเกิดความล่าช้า ก็จะเกิดความไม่ชัดเจนขึ้นมาในช่วงระยะเวลาสี่เดือนกว่าๆนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีเมษอย่าท้อแท้ใจ อย่าเศร้าใจ อย่าทุกข์ใจนะคะ เหตุการณ์เหล่านี้นะคะ เป็นเพียงแค่สี่เดือนกว่าๆ ท่านก็พยายามนะคะ ประคับประคองในเรื่องของการเงิน ประคับประคองในเรื่องของรายได้ที่มีเข้ามาก่อนหน้านี้ให้ดีๆนะคะ เพราะหลังจากวันที่สามธันวาคมเป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกตินะคะ อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ จิราก็พยากรณ์บอกไปแล้ว ท่านผู้ชมเอาในตรงจุดนี้ค่ะ ไปปรับกับดวงของท่าน ในเมื่อเรารู้นะคะ เราก็โอ้ เรารู้แล้วว่าเรื่องต่างๆนี้จะมีอะไรที่มันไม่แน่นอน หรือมีอะไรที่เราไม่คาดคิด สิ่งที่เราคาดหวังนั้นนะคะ รู้สึกไม่ชัดเจน ท่านก็ไปมุ่งเน้นที่เรื่องการเงินนะคะ หรือผลประโยชน์ที่ท่านได้รับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีเมษมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาว ที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ